สวัสดีนะครับ จัดหนักมังงะ by Jookkui นะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้สอยค่ายฟีนิกซ์มานะครับ เนื่องจากว่าไปร้านนายอินนะฮะแล้วลด 20% นะครับ ซื้อ 4 เล่มลด 20% เลย <laughs> ซัดมากี่เล่มเนี่ย 7 เล่มนะครับลดซื้อมา 7 เล่ม ลดเล่มละ 20% นะครับ ถือว่าลดเยอะมากๆนะครับ ก็เรื่องที่ผมซื้อมานะครับนี่ฮะวันจันทร์คือวันดึงๆนะครับ เล่ม 3โอ้โหโคตรบางนะครับ150 บาทนะครับ150 บาทนี่ก็ลดไปเหลือเท่าไหร่อ่ะก็ลด 20% นะครับ มีบิลอยู่ผม โยนบิลทิ้งไปแล้ว <laughs> นะครับ ก็ถือได้ว่าก็เหลือประมาณ130ไหม132 บาทไหม นะครับ120ประมาณนี้ นะครับอ่ะ แล้วก็นี่ครับแผนสมรสไม่สมเลิฟนะฮะเล่ม 9 ที่ผมดองอยู่นะครับ165 บาทก็เหลือประมาณเท่าไหร่ ลดไป23 212 6 2 12ลดไป32 บาทใช่ไหมก็เหลือประมาณ133ประมาณนี้ได้นะครับนี่แผนสมรสไม่สมเลิฟเล่ม9นะครับก็จะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะนี่เล่ม1 2 3 4นะครับผมซื้อมาเนี่ยก็ยังดองอยู่ เล่ม4นะครับแล้วก็เลย พอรอจัดลด 20% นะครับก็เลยซื้อเล่ม5ใช่ไหมครับแล้วก็ เล่ม6นะครับนี่เล่ม6เสียบไว้ก่อน นะครับเล่ม7นี่เล่ม7นะครับ และนี่ก็คือเล่ม8นะครับ แผนสมรสไม่สมเลิฟเล่ม8นะครับแล้วก็เล่ม9ก็คือเล่มเมื่อกี้นะครับนี่เล่ม9นะครับแล้วก็เอานี่มาด้วยครับการกลับมาของอลิสเล่ม4นะครับของผลงานของอาจารย์ซูโซโอชิมินะครับซึ่งเนี่ยสายเลือดวิปริตนะครับเล่ม6ก็สอยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับนี่เอามาเรียงขึ้นชั้นนะครับนี่ก็คงจะต้อง เรียงไปค่ายฟีนิกซ์นะครับเดี๋ยวก็ต้องเอานี่อุ๋งจ๋ามีรักมาฝากนะครับแต่นี้มันเป็นแมวน้ำด้วยไงเลยไม่รู้จะเรียงยังไงเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็กลายเป็นบิ๊กบุ๊กของสยามไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะแบบว่า หา layout ให้มันดีๆหน่อยนะครับแต่ว่าณตอนนี้คงต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะก็มันจะมีเรื่องใหม่มา1อันนี้ first page นะครับ first page อยู่อีกมุมนึงเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับนี่ ทาง first page จะอยู่มุมนี้นะครับนี่ ฮะอยู่ข้างใต้นะครับก็จะมืดๆหน่อยตรงนี้นะครับมีไงมาอยู่นี่ครับคุณครูนะครับ ผู้ชายจริงๆนะ Parallel Paradise นะครับซื้อเล่มเดียวเพราะว่า มันแพงมากนะครับแล้วก็ คุณครูนะครับนี่ไงวันจันทร์เป็นวันดึงๆอยู่นี่นะครับนี่ นะครับ1 2แล้วก็เล่ม3นะครับนี่ใส่ไว้ตรงนี้อ่านแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีนี่ด้วยน้องสาว น้องสาวเพื่อนตัวร้ายกับนายจืดจางนะครับเพิ่งซื้อเล่ม1เล่ม2ยังไม่ซื้อ นะครับดาบเวทก็ยังไม่ได้ซื้อต่อนะครับเดี๋ยวรอจังหวะ ดีๆก่อนนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาเรียงตรงนี้กันใช่ไหมฮะนี่มี Your Name มียอดคุณน้าจากต่างโลกนะครับเมดหน้าตายกับคุณจาย จอมซุ่มซ่ามนะครับก็จะเล่มใส่เล่ม5 6 7 8 9ใช่ไหม แล้วก็นี่หนึ่งก็จะใส่6เล่มใช่ไหมครับเมื่อกี้เราซื้อมา7เล่มเนาะก็จะใส่ให้ได้6เล่มผมก็เอายอดคุณน้าออกแล้วกัน <laughs> ยอดคณะไม่ใช่ ตึงโป๊ะยอดคุณนาครับยอดคุณนาจากต่างโลกสนุกมากผมเคยรีวิวไว้แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะขึ้นมาประมาณตรงนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะขึ้นตรงนี้ฝากเพื่อนๆไปดูรีวิวด้วยนะครับยอดคุณนาจากต่างโลกสนุกมากๆนะครับอ่ะ มีที่แล้วครับนี่4ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เล่มอ่ะเล่ม5อยู่แล้วเนี่ยนี่ เล่ม5นะครับอ่ะ5ใช่ไหม เล่ม6หลายๆคนอาจจะสงสัยว่านี่ร้านหนังสือหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นที่ห้องมังงะของผมเองนะครับห้องมังงะของ Jookkui นะครับนี่ทีนี้ก็ได้เป็นละเนี่ยฮะนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับแล้วก็การกลับมาของอลิสก็เอาเล่ม4มาเสียบนะครับนี่ ฟ้าบใส่ได้หรือเปล่า โอ้โคตรแน่นนะครับเอาสายเลือดวิปริตออกก่อนแล้วกัน นะครับนี่ อึ๊บ อ่ะ โอเคสายเลือดวิปริตอยู่นี่แทนนะครับนี่ ก็จะกลายเป็นนี่ แผนสมรสไม่สมเลิฟนะครับ1ถึง9แล้วครับแล้วก็การกลับมาของอลิส1ถึง4นะครับส่วนยอดคุณน้าจากต่างโลกก็เอาไว้ที่อื่นก่อนนะครับไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝาก ดูรีวิวนะครับยอดคุณน้าจากต่างโลกด้วยตรงนี้นะครับนี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ Jookkui ลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตาม Jookkui Channel นะครับแล้วก็ Jookkui จัดหนักมังงะ by Jookkui ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอัปเดตสั้นๆครับ